สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายนนะครับสำหรับใครนะครับที่ตามโปรแกรมไปเมื่อวานนะครับคู่แมนซิตี้ก็รับทรัพย์กันไปทุกราคานะครับไม่ว่าจะสูงแรกสูงเต็มราคาหรือว่าจะเต็งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของลิเวอร์พูลนะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคู่ของลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับผลการคำนวณนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะเล่นสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมลิเวอร์พูลนะครับมีอยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเอเวอร์ตันมีอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับราคาวันนี้ก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับเปิดราคาออกมาต่อที่สองลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสามลูกครึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะเล่นสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับผมแล้วก็เล่นเต็งไปที่ลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะตามตามแมนซิตี้ไปนะครับผมก็ไปเล่นตามโปรแกรมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อขอรับได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมรับฟรีนะครับผมมีทั้งสูตรแล้วก็ทีเด็ดประจำทุกวันให้นะครับผมสามารถไปกดดูกันเองได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ